สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการส่งชั้นข้อมูลแผนที่นะครับ ขึ้นบน ltaxonline นะครับขั้นแรกนะครับ มาดูที่คู่มือกันก่อนนะครับ คู่มือก็จะมีอยู่สองไฟล์นะครับทำมาได้แบบละเอียดมากเลยนะครับ ให้เราไปดูที่ขั้นตอนการส่งชั้นข้อมูลก่อนนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับผมขั้นตอนการส่งชั้นข้อมูลนะครับ จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการเปลี่ยนพิกัดนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือ ขั้นตอนที่ทำไฟล์ shape นะครับ หาที่จัดเก็บแล้วก็ทำไฟล์ shape นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ การรวมไฟล์นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็คือขั้นตอนการนำเข้านะครับใน ltaxonline ของเรานะครับแล้วก็มีข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังที่ต้องระวังนะครับ ก็เวลาที่เราทำไฟล์ shape นะครับ1นะครับก็คือตอนเราทำไฟล์ shape นะครับ ให้ทำตามคู่มือนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาทำเนาะโอเค แล้วก็2นะครับ ข้อควรระวังอีกอันนึงก็คือใน format ตรงนี้นะครับ ให้เราดูคอลัมน์นะครับ หรือว่า field ของชั้นข้อมูลที่เราจะส่งขึ้นไปนะครับ ให้ครบด้วยนะครับ จะติดอยู่ตรง 2 อันนี้นะฮะของแต่ละคนนะครับ ที่ส่งไม่ได้กันนะครับ ก็จะมีชั้นข้อมูลของโซนบล็อกแล้วก็ parcel นะครับ แล้วก็ building นะครับ ในแต่ละชั้นข้อมูลนะครับ จะมีคอลัมน์นะครับ ก็คือโซนต้องมีโซน ID นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ขีด ID อย่างนี้เลยครับนี่ฮะ slash นะครับแล้วก็บล็อกก็ต้องมีโซนแล้วก็บล็อก ID นะครับ ก็คือมีเยอะกว่าไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้มีนะครับ แล้วก็ parcel นะครับ ก็ให้มี9 field หลักตัวนี้นะครับ ทั้ง9 field นะครับ มีเลยไปไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้มีนะครับ แล้วก็ตัวอักษรนะครับ เป็นตัวเล็กแบบนี้นะครับผม แล้วก็ building นะครับในคอลัมน์นะครับ ก็จะมี 2 <coughs> ไฟล์อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับผมให้เราเปิด GIS ขึ้นมานะครับ GIS ของกรมเรานี่แหละนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ และให้เราไปนำเข้าไฟล์นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับผม add vector layer นะครับตรงนี้เราจะเลือกเป็น UTF-8 หรือ 620 ก็ได้นะครับผมลองเรียกเป็น UTF-8 นี่แหละนะครับ แล้วก็คลิกที่แสดงตรงนี้นะครับ ไปหาไฟล์ Data ของเรานะครับ ที่เราเก็บไฟล์ Data ไว้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าเราเก็บไว้เยอะเลยนะครับ ของบางคนนะครับถ้ายังเป็น all file อยู่แบบนี้นะครับ ให้เราค้นหาไฟล์ที่เป็น shp นะครับ มันจะเปิดได้นะครับ ให้ค้นหาไฟล์ที่เป็น shp นะครับ หรือว่าเราไม่อยากค้นหานะครับ มันจะยุ่งยากนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเปิดเฉพาะไฟล์ shape นะครับ ตรงนี้นะครับ easy shape file ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เฉพาะส่วนของ shape file นะครับในนี้นะครับเขาจะเอาชั้นข้อมูลนะครับ ผมจะเอาชั้นข้อมูลบล็อกนะครับ parcel นะครับคลิก Control ค้างไว้นะครับ เราจะเลือกได้หลายข้อมูลนะครับ แล้วก็โซน แล้วก็ building นะครับแล้วก็คลิก Open ขึ้นมานะครับเนี่ยซูมสู่โซนบล็อกนี่นะครับ ก็จะมีโซน มีบล็อก มี parcel มี building นะครับ เราดูตรงไหนนะครับว่าตรงคอลัมน์เนี่ยมีไหมนะครับ ของเราครบไหม เราจะเช็คยังไงนะครับ วิธีเช็คก็คือนะครับ เหมือนโซนอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราคลิกขวามาที่ Open Attribute ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าใน Attribute เขาจะมีโซน ID ตรงนี้นะครับ1 field นะครับ หรือใครจะมีเกินก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรแต่ขอให้มีโซน ID นะครับ2บล็อกนะครับ ก็เช็คเหมือนเดิมครับ ก็ไปที่ Open Attribute ตรงนี้นะครับ ลองเช็คดูนะครับ ใครมีเกินไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มีนะครับ โซน ID Block ID เนาะโอเค ส่วนตัว Parcel นะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีโซน มีบล็อก มี lot มี parcel นะครับ แล้วก็ map sheet land no survey land type scale นี่คือ9 field หลักนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับไม่เป็นไรนะครับ ใส่มาได้เยอะๆเลยไม่เป็นไรครับ ขอแค่มี9 field หลักเนาะโอเค แล้วก็มาที่ building นะครับ building ก็จะมีอยู่2 field ใช่ไหมครับbuilding จะมี2 field หลักๆนะครับ คือเป็น NH แล้วก็ building C นะครับเนี่ย <coughs> อันอื่นนะครับที่เราใส่เข้ามา หรือว่ามันจะมีเพิ่มอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ขอให้มี2 field นี้นะครับ โอเค ก็ถือว่าครบนะครับมาดูการเปลี่ยนพิกัดกันนะครับผมวิธีการเปลี่ยนพิกัดนะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี่นะครับแล้วติ๊กenable ตัวกรองขึ้นมานะครับ ของผมจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ของใครถ้ายังไม่มีนะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับผม 4326 นะครับนี่ฮะเขาก็จะขึ้นมาให้เลือกอย่างนี้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนี่ครับเขาก็จะเป็น 4326 เนาะต่อไปก็คือวิธีการบันทึกนะครับ คลิกขวาบันทึกเป็นนะครับให้เป็น shapefile นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่เก็บนะครับ ผมจะเก็บไว้ในนี้นะครับ โดยสร้างโฟลเดอร์นะครับ ชื่อโฟลเดอร์จะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมใช้โฟลเดอร์ว่า ltax map นะครับตัวนี้จะเป็น ltax map นะครับ map โอเคนะครับ แล้วเราก็เก็บไว้ในนี้นะครับ ตัวนี้เป็น building นะครับ building il ding นะครับก็ save นะครับ แล้วเราก็มาเลือก CSR หรือว่าพิกัดตรงนี้นะครับ ให้เป็น UTS 84 นะครับWGS 84 แล้วก็ 4326 นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นให้เลือกนะครับ เหมือนของผมนะครับ เนี่ยนะครับผมให้มาคลิกตรงนี้รูปโลกตรงนี้นะครับก็จะมีตัวกรองให้ แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ 4326 นะครับ เนี่ยอ้าวไม่ใช่สิ 4326 เนี่ยเขาก็จะขึ้นตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับผม ต่อไปเป็น parcel นะครับทำเหมือนกันครับ บันทึกเป็นนะครับเลือกเป็น easy shape file นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ parcel นะครับ parcel นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพิกัดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นบล็อกนะครับ บันทึกเป็นนะครับ เหมือนเดิมครับ shapefile นะครับ เลือกที่เก็บนะครับ เป็นบล็อกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับเนี่ยใครไม่มีก็4326 นะครับนี่ฮะคลิกโอเค แล้วก็บันทึกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโซนนะครับ บันทึกเป็นนะครับ shapefile เหมือนเดิมนะครับ เลือกที่เก็บนะครับผม แล้วก็โซนนะครับ CONE นะครับ save เปลี่ยนพิกัดนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ นี่ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนพิกัดแล้วก็บันทึกเป็นค่าพิกัดใหม่นะครับ แล้วเราก็จะไปดูวิธีการ shift นะครับทำไฟล์ shift นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีคนมีหลายคนติดเยอะมากนะครับ บางคนก็จะคลิกขวาแล้วก็จะมาใช้ WinZip ตัวนี้ในการ zip เลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะไม่รองรับนะครับ ให้ทำตามคู่มือเลยนะครับ ก็คือคลิกขวานะครับ ไปที่ Send to นะครับ Send to ตรงนี้ของ Windows 11 บางท่านอาจจะหาไม่เจอนะครับ ให้มาดูที่ Show More Option ตรงนี้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ไป Send to นะครับ ตรงนี้ครับ Complete นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ shape file นะครับ ตัวนี้นะครับ พอเราได้ shape file ตัวนี้มานะครับ ผมให้เราไปที่ ltax เวอร์ชัน4 ของเรานะครับ ไปที่การจัดการทั่วไปนะครับ ครับก็จะมี ชั้นข้อมูลนำเข้าชั้นข้อมูล GIS ตรงนี้นะครับผม ให้คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปเสร็จนะครับ เขาจะให้เลือกไฟล์นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ shape นะครับ ไฟล์ shape เมื่อกี้ที่เราทำนะครับ ให้เราคลิกเลือกนะครับ นี่ฮะ ผมจะอยู่ในนี้นะครับ คลิกเลือกไฟล์นี้นะครับ ที่เป็นไฟล์ shape ที่เรา shape ไว้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ รอสักครู่ครับ ตัวนี้เนี่ยผมน่าจะช้านิดหนึ่งนะครับ ก็เลยโหลดช้าหน่อยนะครับ เขาจะบันทึกให้นะครับ <coughs> ส่วนมากนะครับ ข้อควรระวังเลยนะครับ ก็คือเหมือนที่ผมบอกนะครับ คือการเช็คหัว field ตรงนี้นะครับ ว่าในคอลัมน์แต่ละคอลัมน์ของเรามีไหมนะครับ และก็การทำไฟล์ shape นะครับ การทำไฟล์ shape ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ บางท่านอาจจะติดขัดตรงนี้นะครับมาตรงนี้ Windows 11 ตรงนี้มันมี shape ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้คืออันเดียวกันเลยนี่ฮะ ได้ด้วยนะครับ เน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เน็ตเขาช้านะครับเมื่อกี้เราลองดูใหม่นะครับ เนี่ยเรากดบันทึกนะครับ เนี่ยฮะเขาก็จะบอกว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ พอบันทึกข้อมูลเรียบร้อยเสร็จนะครับ ให้เรามาดูที่ รายงานสรุปข้อมูลตรงนี้นะครับ มาดูที่ข้อมูลสารสนเทศอบทนะครับ <coughs> เราก็จะเห็นนะครับ ที่เห็นเป็นเส้นสีแดงๆเนี่ยคือเราส่งขึ้นมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ เขาก็เลยน่าจะจำภาพตรงนี้ไว้ได้นะครับ แล้วให้เราไปกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ผมจะโชว์โซนนะครับ บล็อกนะครับ ก็ที่ดินนะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมวิธีการส่งชั้นข้อมูลแผนที่ขึ้นมาบน ltax เวอร์ชัน4 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ